สวัสดีครับ นี่มูลนิธิเพื่อสันติภาพ มูลนิธิเพื่อสันติภาพก่อตั้งตั้งขึ้นมาในช่วงวิกฤต ของประเทศไทย และของต่างชาติของโลก ช่วงวิกฤตโควิด นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับบ้านนะครับ ไม่ได้ไปไหนเนาะ น็อกดาวน์ก็เยอะแยะเลย ไม่ได้ไปไหน มานั่งฟังกฎหมายของมูลนิธิเพื่อสันติภาพ มูลนิธิเพื่อสันติภาพนำกฎหมายในสำนักงานของมูลนิธิเพื่อสันติภาพเอง ที่ทำคดียกฟ้องมาเยอะแยะมากมายก่ายกองเอามาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นบทเรียน นะครับ เพื่อเสริมองค์ความรู้นะครับ เพิ่มพูนปัญญาให้กับชาวบ้านที่ไม่รู้กฎหมาย ชาวบ้านมากมายก่ายกองที่ไม่รู้กฎหมาย มักจะเสียเปรียบของ ฝ่ายกฎหมายและคนผู้รู้กฎหมายทั้งหมด เราจะทำยังไง มูลนิธิมีทางออก มูลนิธิมีทางเลือก มูลนิธิขอแนะนำ มูลนิธิให้คำปรึกษา ใครมีปัญหาปรึกษาทุกเรื่อง มูลนิธิได้รับรองจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ว่าเป็นองค์กร เอกชนด้านสิทธิมนุษยชน โดยการจดแจ้ง มูลนิธิเพื่อสันติภาพเป็นมูลนิธิที่สำหรับชาวบ้านพึ่งพาอาศัยได้ ในเรื่องของกฎหมายใครถูกรังแกใครถูกละเมิดใครถูกทั้งหมดเลยเนาะ เช่นว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายอะไรก็ตามเนี่ย ไม่รู้จะปรึกษาใครให้นึกถึงมูลนิธินะครับ มูลนิธิของเราจดทะเบียนทั่วประเทศไทยดูแลราษฎรตั้งแต่เหนือจรดใต้นะครับใครมีปัญหาปรึกษาได้เลย นะครับเรามีหมายเลขโทรศัพท์อยู่นะครับแล้วก็ติดต่อตรงหน้าจอแล้วกันนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ก็มี ศูนย์ หก ห้า เจ็ด ห้า สี่ หก แปด ห้า ห้า กับ ศูนย์ แปด แปด สี่ สาม สี่ สอง หนึ่ง สี่ สี่ ท่านสามารถยกสายพูดกับผมโดยตรงได้เลย ใครถูกละเมิดสิทธิ์นะครับหรือไปพบไปเห็นใครที่ถูกการใช้อำนาจรัฐรังแกจะโดยวิธีไหนก็ตาม ยัดเยียดข้อหาจะซ้อมจะตีจะทุบอะไรก็ตาม นึกถึงมูลนิธิเพื่อสันติภาพนะครับเราช่วยท่านได้ เอาละครับต่อไปเราจะมาคุยกันเรื่องของ เอ่อ องค์ความรู้วันนี้เราจะเสนอในตอนเรื่องเอ่อตั้งรับในเชิงรุก การตั้งรับเนี่ย ชาวบ้านทั่วประเทศไทยถ้าถูกถ้าถูกโดนตำรวจจับ ถ้าถูกดำเนินคดีทางอาญานะครับ ชาวบ้านทั่วไปมักจะไม่มีทางสู้ และไม่รู้จะสู้อย่างไรสู้กับอำนาจรัฐหนึ่งถูกข่มขู่ถูกบังคับเฮ้ยมึงต้องเซ็นมึงต้องอย่างงดมึงต้องอย่างนี้ จัดฉากทั้งหมดเลย พอเถอะครับประเทศไทยตรงนั้นเรายุติได้แล้ว ไอ้ประเภทซ้อมบังคับอะไรเนี่ยทำไมมูลนิธิถึงเกิดมา เกิดมาเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกรังแกตรงนั้นวันนี้เราจะเสนอเกี่ยวกับเรื่องการตั้งรับในเชิงรุก เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับอำเภอหนึ่งแต่ผมไม่พูดว่าตรงไหนก็แล้วกันเนาะ นะครับ ท้องที่ที่เกิดขึ้น มีกำลังทหารอยู่ประชิดแนวชายแดน นะครับ กำลังทหารไปเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อย แต่กำลังทหารแต่กำลังทหารชุดนี้ไม่ใช่อย่างที่ท่านคิดอ่ะ ผมก็เป็นทหารยศเรืออากาศเอกเหมือนกันอยู่เหล่าอากาศโยธิน และผมก็เคยไปชายแดนมาหลายที่แต่ผมไม่เคยทหารในกลุ่มนี้ ในกลุ่มนี้เขาทำละเมิดอำนาจละเมิดสิทธิ์เขา ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ คดีนี้เกิดขึ้นนะครับเขตติดต่อระหว่างประเทศไทยกับ ประเทศพม่านะครับในในโซนภาคเหนือเนาะ ผมจะเรียนให้พ่อแม่พี่น้องท่านรับทราบนะครับ ประเทศไทยเนี่ยนะครับเรามีแผนที่อยู่นะครับอันนี้คือแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ นะครับ ประเทศไทยและประเทศพม่า เหตุการณ์เกิดขึ้นแนวชายแดนไทย อ้างว่า จะเอารถนี้ไปต่างประเทศ เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคม ที่ผ่านมาหยกๆนี่แหละ เจ้าหน้าที่ทหารขอตรวจนะครับขอตรวจดูความเรียบร้อยหน่อย มันก็ไปเจอด่านใช่ไหมครับ ก็ไปเจอด่านอยู่สองด่าน นะครับไปเจอด่านอยู่สองด่าน เป็นด่านชายแดน รถคันนี้ ที่ผู้ต้องหาขับขี่ไปนะครับ ขับขี่ไปเสร็จแล้วไปถึงด่าน ด่านขอตรวจ นะครับ ด่านขอตรวจดูรถว่าเป็นรถผิดกฎหมายหรือไม่ น้าชายเป็นผู้ชาย หลานสาวเป็นผู้หญิง น้าชายไปรถไปขับไปคนเดียวไปที่สวนพริกเขาเป็นเกษตรกรเพื่อจะไปเก็บพริก ทหารถามว่าจะไปไหน ผมจะไปเก็บพริกครับอยู่ข้างหลังสวนนี่แหละ ทหารก็บอกว่าไหนขอดูหลักฐานการใช้รถหน่อยเขาบอกว่าอ๋อของหลานสาวซื้อมา ตอนนี้ยังไม่ได้จ่ายเงิน เนี่ยยังไม่ได้จ่ายเงิน เขาก็บอกว่าเอางั้นเอาหลานสาวมา งั้นรถเก็บไปที่ด่านก่อนก็แล้วกัน โอเค วันพรุ่งนี้มาติดต่อ น้าชายไปบอกหลานสาวอีกวันหนึ่งว่าไปขอดูรถ ไปที่ด่านตรงนี้ก่อนนะครับด่านตรงนี้ ทางที่ตั้งฐานของ ทหารอยู่แต่บังเอิญไม่เจอ นะครับ สวนพริกเขาจะอยู่ข้างหลังฐานนะครับ คราวนี้หลังจากที่เขาไปขอดูแล้วเนี่ย หลานสาวก็บอกว่ารถคันนี้ กำลังจะซื้อมา ไม่ใช่รถผิดกฎหมายเลย ถูกต้องตามระเบียบเป๊ะของทางราชการมีทะเบียนมีอะไรครบหมด รถคันนี้ไม่ใช่รถสิ่งของผิดกฎหมายและไม่ได้เอามากระทำเพื่อความผิดเป็นรถที่เอาไปใช้ในเกษตรกร เพื่อไปขนพริก เสร็จแล้ววันที่สามสิบ วันที่สามสิบ หลานสาวกับน้าชายก็ไปหาที่ค่ายทหารที่ฐานที่ตั้งฐานทหารเขาบอกตรงนี้ไปติดต่อโน่นเลยที่บ้านอรุโนไทย น้าสาวเอ้ยหลานสาวกับน้าชายก็ไปติดต่อที่บ้านอรุโณทัยในวันที่สามสิบ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ น้าหลานถูกควบคุมตัว ถูกยึดโทรศัพท์สองเครื่อง เสร็จแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงเพราะทหารไม่มีความชำนาญเกี่ยวกับว่าเขาทำผิดหรือไม่ทำผิด ทหารก็โทรศัพท์ไป ไปหาเจ้าหน้าที่ส่วนอื่นคือปปสกับปปสก่อนศุลกากรมาทีหลัง ติดต่อโทรศัพท์ไปถึงปปส ปปสก็มาดูมาเช็คดูโทรศัพท์สองเครื่องว่าเกี่ยวข้องอะไรกับการนำรถขายเอาไปนอกราชอาณาจักรไทยไหม มันก็ไม่มี นะครับ ไม่มีการเชื่อมโยงโทรศัพท์ไม่มีอะไรเลย วันที่สามสิบหลังจากควบคุมตัวที่บ้านอรุโณทัยแล้ว พอค่ำนะครับพอเช้า กลางคืนกลางเย็นตรงนั้นอ่ะเอามาเปลี่ยนจากบ้านอรุโณทัยไปบ้านห้วยเป้า ห้วยเป้าหรือทุ่งเป้าจำไม่ได้ นะครับที่เชียงดาว ก็ย้ายจากบ้านอรุโณทัย มาไว้อีกที่หนึ่ง ท่านผู้ฟังครับ เขาถูกควบคุมตัว นะครับ เขาถูกควบคุมตัวอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูนะครับ เขาถูกควบคุมตัวอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง แต่ไม่ใช่สถานที่ราชการ นะครับ ผมไปดูไปสืบเสาะทั้งหมดไปเก็บหลักฐานทั้งหมดทั้งสวนพริกเอ่ยทั้งฐานค่ายเอ่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับอันนี้คือสวนพริกอยู่หลังค่ายผมไปเก็บหลักฐานมาทั้งหมด คราวนี้สามีเขาก็ถามว่าอาจารย์จะทำอย่างไร ตอนเนี้ยแฟนเขาถูกทหารควบคุมตัวเมื่อวานแล้ว ที่จริงเขาแจ้งผมเมื่อวันที่สามสิบแต่เขาไปธุระต่างจังหวัดเขาไม่สามารถจะไปลงบันทึกประจำวันได้ผมก็ถามว่าเอ้าแล้วท่านอยู่ไหน ท่านรู้ไหมครับแฟนเขาเป็นร้อยตำรวจเอก ผมก็เรียกสารวัตร บอกเอาสารวัตรอยู่ไหนวันนี้สารวัตรโทรมาบอกว่าอาจารย์บุญเทียนจะทำยังไงตอนนี้มีทหารควบคุมตัวผมควบคุมตัวแฟนกับ น้าชายผมก็บอกว่าไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน จำไว้นะครับผมแนะนำเลยใครก็ตามถ้ามีปัญหาใดๆไม่ว่าจะเป็นคนจะเป็นรถจะเป็นอะไรก็ตามที่ว่าดูแล้วมันจะเป็นคดีความคุณไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน แต่วันที่สามสิบเขาไปราชการเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของอำเภอเชียงดาว ก็มาลงบันทึกประจำวันไม่ได้เขาก็ถามผมว่าจะทำอย่างไร ผมบอกวันพรุ่งนี้นะถ้าสารวัตรกลับเข้าไปที่ตั้งสารวัตรไปลงบันทึกประจำวันไว้เลย ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ วันที่สามสิบเอ็ด เขาก็ไปติดตามหาแฟนเขาอยู่ดี แต่ไม่เจอ เมื่อไม่เจอปั๊บ คราวนี้ติดต่อทางโทรศัพท์สองเครื่องติดต่อไม่ได้ ตั้งแต่วันที่สามสิบปิดเครื่องเลย เขาก็บอกผมว่าทำยังไงตอนนี้ผมก็ให้ไปลงบันทึกประจำวันว่า แฟนเขาถูกทหารไม่ทราบสังกัดควบคุมตัวไว้อยู่แต่ไม่รู้ว่าที่ไหน วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ หลังจากวันที่สามสิบเอ็ดสามีซึ่งเป็นนายตำรวจ ยศร้อยตำรวจเอกก็ได้ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจแห่งหนึ่งนะครับ หลังจากลงไปเรียบร้อยแล้ว ท่านรู้ไหมครับ สองสองคนทั้งน้า น้าชายและหลานสาวถูกทหารสอบ แยกห้องไปสอบเลย อ้างว่าเอาไปรถจะไปขายอะไรเนี่ยนะครับไปที่ประเทศพม่าเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่มันไปขายได้อย่างไรอะนะครับเขาผมก็บอกว่าเอ้าไปลงบันทึกประจำวันไปนะ นะครับไปลงบันทึกประจำวันไปเกี่ยวกับอะไรบ้างเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ พอแฟนเขาวันที่สามสิบถูกควบคุมตัวถูกไหมครับตอนเที่ยง พอตอนเย็นเอาไปควบคุมตัวอีกที่หนึ่งเอาไปขังเอาไปกักขังหน่วงเหนี่ยวอีกที่หนึ่ง ไม่ใช่สถานที่ราชการ แต่จัดทหารเฝ้า พอวันที่สามสิบเอ็ดก็เอาน้ากับหลานสาวเอามาสอบเอามาเค้น เพื่อให้รับสารภาพ ผมรู้มาแต่แรกแล้วรู้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าแล้วผมก็มาวางแผนซ้อนแผน ตั้งรับในเชิงรุก ตั้งรับตรงไหน ทั้งหมดผมให้ลงบันทึกประจำวันไว้ คุยอะไรผมให้บันทึกเทปไปหมดผมผมฝากท่านนะครับทุกท่านทุกท่านที่ฟังรายการนี้ ถ้าคุณเจออย่างนี้ ให้ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนไม่รู้จะเป็นใครก็ตาม คดีนี้ทหารล้วนๆไม่เกี่ยวกับตำรวจไม่เกี่ยวกับใครเลย ทหารไม่รู้กฎหมายแต่ไปควบคุมตัวเขาไว้หนึ่งคืนและยึดรถก่อนนั้นด้วยซ้ำไปยี่สิบเก้ายึดรถวันที่สามสิบควบคุมตัวแล้ววันที่สามสิบเอ็ดถึงมาทำหลักฐานเท็จเนี่ย หลักฐานเท็จตรงไหนท่านรู้ไหมครับ อ้างว่าเจ้าหน้าที่ศุลกากรนะครับ อ้างว่าเจ้าหน้าที่ศุลกากรกับเจ้าหน้าที่ทหารร่วมกันตรวจค้น นะครับ ร่วมกันตั้งด่านตรวจค้นแล้วไปเจอรถนี่ไงไหมนี่ ชัดเจนเลย วันที่สามสิบเอ็ด วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภา ไปลงบันทึกประจำวันนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับเวลา สิบสามจุดศูนย์ น นี่คือบันทึกการตรวจค้นและจับกุม ไปตรวจค้นและจับกุมเขาวันที่สามสิบเอ็ด ตลกไหมครับ พยานหลักฐานเหล่านี้ที่คุณไปบันทึกวันที่สามสิบเอ็ดไปอ้างว่า ไปเจอลาดตระเวนไปเจอ น้าชายกำลังจะขับรถอยู่ในป่าเห็นไหม แล้วไม่ได้แจ้งข้อหาผู้หญิงเลยซึ่งเป็นหลานสาว และหลานสาวไม่ได้ทำผิดอะไรเลยแต่ถูกควบคุมตัว ถูกไหมฮะ พอหลานสาวได้ประกันตัวออกมาตอนเย็นวันที่สามสิบเอ็ดประมาณสองทุ่ม ผมให้หลานสาวไปลงบันทึกประจำวันย้อนหลังว่าเขากระทำอะไรบ้างเห็นไหมฮะ หลานสาวไปลงบันทึกประจำวันในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองห้าหกสี่ เวลา สิบแปดจุดศูนย์เก้า ผมให้ไปลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานไว้ก่อนว่า เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย หลานสาวเขาไม่ทำผิดเลย และไม่มีสิ่งของอะไรเป็นผิดกฎหมายในครอบครอง รถซื้อมาแต่ยังไม่ได้จ่ายเงิน เพียงแต่มาใช้ดูก่อน แต่ถูกทหารควบคุมตัวและล็อกตัวไว้ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ คดีนี้มูลนิธิมีความจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องช่วยเหลือเขา เขาถูกอำนาจรัฐซึ่งเป็นคนในเครื่องแบบเป็นรั้วของชาติ เป็นทหารเหมือนผมนี่แหละ ผมเรือกันเอง ถูกควบคุมตัว โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ผมก็ไปเก็บหลักฐานทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น และไปดูไปลงบันทึกประจำวันไว้หลายเรื่อง ลงบันทึกประจำวันครั้งแรก คือสามีคือร้อยตำรวจเอกไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจ บันทึกประจำวันครั้งที่สองก็คือบันทึกเรื่องโทรศัพท์ เพราะกลัวว่าจะเอาโทรศัพท์ไปใช้อย่างอื่น เนื่องจากทหารชุดนี้สอสอพฤติกรรมในการทุจริตบัญชีของทรัพย์สินของกลาง ไม่เอาลง ตรงไหนรู้ไหมครับ วันที่สามสิบเอ็ดอ้างว่าไปทำบันทึกแล้วควบคุมตัวผู้หญิงคนนี้สองคน น้ากับหลาน ไปส่งเจ้าพนักงานตำรวจ <coughs> ที่สถานีตำรวจเชียงดาวนะครับ ในเทือในอำเภอเชียงดาว เสร็จแล้วไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปลง ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นี่เข้าข่ายทุจริต ทรัพย์สินคดีอาญานะครับ มีความผิดติดคุกนะครับ เป็นเจ้าพนักงานด้วย หลังจากผมไปเก็บรวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วว่าน้าชายกับหลานสาวถูกกระทำโดยมิชอบด้วยกฎหมาย เพราะผมดูแล้วไม่เขามีความผิดอะไรเลย ไม่มีหลักฐานใดๆที่ไปสอ <coughs> ไปสอแสดงให้เห็นว่าเขากระทำความผิดอาญา มันก็เลยเป็นทีมงานของมูลนิธินี่แหละ ก็ไปเก็บหลักฐานทั้งหมดเลย มาตั้งเรื่องฟ้อง ฟ้องใครหรือเปล่า ฟ้องเจ้าหน้าที่ศุลกากรหนึ่งคน หรือกี่คนก็ไม่รู้ ร่วมกับทหารทั้งหมดแปดคนนะครับ ยื่นฟ้องที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่ เห็นไหมฮะ ในฐานความผิดนวงเหนียวกักขังสร้างพยานหลักฐานเป็นเท็จและยักยอกทรัพย์ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ คดีนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาล ทำไมผมจะต้องเอามาพูดก่อน เพราะผมต้องการให้ประชาชนที่แสวงหาความรู้ในเรื่องข้อกฎหมาย และมาเปิดดูช่องมูลนิธิเพื่อสันติภาพ นี่คือการให้ความรู้เล็กๆน้อยๆ เอาไปประดับความรู้สำหรับท่านที่ถูกรังแก ถูกอำนาจรัฐรังแก ฉะนั้นผมฝากนะครับ มูลนิธิเรายังมีอีกหลายเรื่องหลายตอนที่จะมานำเสนอให้กับคนที่อยากจะรู้กฎหมาย และคนที่ไม่เรียนรู้กฎหมายคุณมาศึกษากับมูลนิธิได้ เรื่องนี้นะครับเรื่องการตั้งรับในเชิงรุก คดียังไม่ไปถึงไหนในส่วนของตำรวจ แต่มูลนิธิเพื่อสันติภาพยื่นฟ้องแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับยื่นฟ้องเมื่อวันที่ ยื่นฟ้องเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมนะครับ ไม่ใช่เลย วันที่ห้าคือเหตุเกิดทุนทรัพย์ยื่นฟ้องเมื่อวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนสองห้าหกสี่ ในความผิดฐานกักขังหน่วงเหนี่ยวสร้างพยานหลักฐานเท็จและยักยอกทรัพย์ ขอให้คดีนี้เป็นคดีตัวอย่างครับใครมีลูกหลานเป็นเจ้าหน้าที่ทหารเป็นเจ้าที่ตำรวจหรือเป็นเจ้าที่ใดก็ตามจะเป็นป่าไม้หรืออะไรก็ตามคุณจะต้องกระทำตนและเป็นเยี่ยงอย่างที่ดีแก่ประชาชน อย่าไปยัดข้อหาเขาอันนี้คือยัดข้อหาเขานะครับเขาไม่มีความผิดอะไรเลย ผมดูแล้วรถก็ไม่ได้ผิดกฎหมายรถก็ไม่ใช่สิ่งของผิดกฎหมาย แต่คุณไปกล่าวหาเขาว่าพยายาม รถมันไม่ได้อยู่ที่ที่ชายแดนเลยอยู่ที่อยู่ที่ค่ายทหารแต่คุณว่าเขาผิดตรงนั้นไอ้ตรงนี้อันตรายมากข้อคิดนะครับข้อคิดสำหรับบทนี้ก็คือการใช้อำนาจรัฐ ลุแก่อำนาจ หน้าที่นะครับและทหารไปตรวจค้นจับกุมโดยไม่ลงบันทึกประจำวันไม่มีตำรวจร่วมไม่มีหน่วยอื่นร่วมเลยอันนี้ไม่ถูกต้อง ฉะนั้น ตอนนี้เรื่องนี้นะครับยังอยู่ในขั้นตอนของศาลอยู่ทำไมมูลนิธิจะต้องเอามานำเสนอเป็นเรื่องด่วนก็เพราะการใช้อำนาจรัฐท่านดูประเทศไทยแล้วกันตอนนี้รังแกชาวบ้านมากที่สุด เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ คดีกำลังเดินอยู่ตำรวจยังไม่ฟ้องแต่มูลนิธิยื่นฟ้องไปเรียบร้อยแล้ว นะครับเราเลยใช้ชื่อว่าตั้งรับในเชิงรุกขอให้เป็นบทเรียนสำหรับท่านที่ชม รายการนี้และเราจะมีรายการอื่นๆให้ท่านชมอีกวันนี้ตอนนี้นะครับในตั้งรับในเชิงรุกก็ขอ จบเพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ